สาวลูกอยู่ที่ไหน นานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ย แม่ต้องไปทำงาน ต้องไปโรงเรียนแน่นะลูก มาแล้วนางพายน้ำ เห็นด้วยเลยคุณแม่ สมควรโดนดุแล้วน้องสาว เอ๊ะจะไปไหนเราต้องรออีกแล้ว เอาล่ะต้องเลือกว่าวันนี้ใส่ชุดไหนไปโรงเรียนดี เออไม่รู้จะเลือกชุดไหนดีนะ อ๋อ มีตั้งชุดหนึ่ง แต่มันสวยเลิศงั้นก็มาแต่งตัวกัน เยี่ยมมาก วันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอน อ๋อ กางเกงยีนเปื้อนนะ ฉันไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนต้องหัวเราะฉันแน่เลย
Oh my.
แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะแชร์ life hack ที่ฉันเจอใน TikTok ให้กับพวกเธอ ฉันต้องการนิตยสารสุดเท่ แล้วก็กาว และพู่กันด้วยนะ จากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการ ทากาวให้ทั่ว แล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นฉีดน้ำเล็กน้อย เยี่ยมมาก คอยดูนะ จะแต่งมายากลให้พวกเธอดู กางเกงยีนเก่าสกปรกกลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นสุดเท่